หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระ
ผู้ว่าเชียงใหม่เผยแม่น้ำปิงสถานการณ์ยังดีอยู่ในเกณฑ์ปกติสามารถรับน้ำได้อีกเกือบ สอง เมตร เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายทศพล เผื่อนอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายดุสิต พงศาพิพัฒน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเชียงใหม่ส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์น้ำที่สถานี พี หนึ่ง บริเวณสะพานนวรัตน์อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โดยตลอดทั้งวันที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกพื้นที่ทุกอำเภอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งดำเนินการเร่งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำในทุกพื้นที่เพื่อเปิดช่องทางให้น้ำสามารถไหลผ่านได้อย่างสะดวกสำหรับสถานีตรวจวัดน้ำ พี หนึ่ง ที่บริเวณสะพานนวรัตน์แห่งนี้ถือเป็นจุดวัดระดับน้ำที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการติดตามเฝ้าระวังของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมามีระดับน้ำอยู่ที่ สองเมตรสามสิบห้าเซนติเมตรยังถือว่าอยู่ในระดับสภาวะปกติและยังสามารถรองรับปริมาณน้ำได้สูงสุดที่ สี่เมตรยี่สิบเซนติเมตร ส่วนข้อกังวลของประชาชนว่ามวลน้ำปริมาณมากในอำเภอฝางจะไหลมาส่งผลกระทบในเขตพื้นที่เมืองนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ชี้แจงว่าน้ำดังกล่าวจะไม่ส่งผลกระทบต่อตัวเมืองเชียงใหม่เนื่องจากเป็นแหล่งน้ำคนละสายน้ำจะผ่านไปลงสู่แม่น้ำโขงไปทางตอนเหนือของจังหวัดจะไม่ไหลย้อนเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่จึงขอให้ประชาชนคลายความกังวลในส่วนนี้ได้ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันว่าสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติสามารถรับน้ำได้อีกเกือบสองเมตร สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน